มันทำให้เราวิตกถึงบ้านเมืองเรามากขึ้นทุกวันทุกวันนะ และเพื่อน บ้านนี้ก็ ทำให้เป็นสักขีพยานตามที่เรา ได้คิดและปรารภออกมาแล้ว ถูกยึด เมืองนั้นเมืองนี้ยึดเพราะติดหนี้เขา ที่ เมืองไทยเราที่เราพูดมันก็เข้ากันได้แล้ว มันน่าวิตกมากอยู่นะ เพราะมันอยู่ในอุ้งมือของเขาเนี่ย เขาจะกำเมื่อไหร่ก็ได้ กำแบบเงียบเลยนะกำอันนี้กำแบบเงียบ น่าวิตกวิจารณ์เหลือเกิน เวลานี้ผู้ใหญ่ทางบ้านเมืองกำลังพิจารณา เกี่ยวกับเรื่องความเสนอแต่ว่าเราเสนอก็ได้เราปรารภก็ได้เข้าถึงแล้วเลยเข้าถึงจุดใหญ่แล้ว กำลังเข้าถึงแล้ว ถ้าไม่พิจารณากันไม่ได้เราบอกให้เลย เราที่พูดมาแล้วมันก็ไม่ผิดแล้ว ถูกยึดนั้นยึดนี่แล้ว เพื่อนบ้าน ถูกยึดเลย มันน่าคิดมากเข้าทุกวันนะ พวกเพื่อนบ้านเราถูกยึดแล้ว ที่ติดหนี้เขานั่นเองไม่ใช่อะไรนะติดหนี้เขา เอายึด นี่เราก็เรียกสงครามเศรษฐกิจสงคราม เงียบเป็นอย่างนี้แหละจริงอย่างเงียบเงียบ ไม่ได้มีกระตกกระตากอะไรละเงียบเลย เราที่ตกอันนี้แหละถึงได้ปรารภออกมา แล้วเพื่อนบ้านก็เป็นแล้วนี่ ให้เห็นแล้วนี่ มันน่าคิดมากนะ เวลานี้เรื่องกำลังจะเข้าถึงผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่จนกระทั่งถึงสูงสุดนู่นแหละ กำลังพิจารณากันไม่พิจารณาไม่ได้เราบอกเราพูดตรงๆเลย ได้พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างแล้วถึงได้พูดออกมาไม่ใช่พูดมาแบบร่นแบบเราเกาหมัดอย่างนั้นนะ พูดออกมาด้วยการพิจารณาแล้ว แล้วเรื่องมันก็เป็นอย่างที่ว่าอีกจริงๆไม่เห็น มันน่าคิด เมืองไทยเราเป็นเมืองเอกราชเอกสิทธิ์มาสักกี่กับกี่กันนั่น เป็นมาอย่างนี้ แล้วมันจะมาโดนอย่างนี้แล้วโอ้โห มันก็อากเลือดตายแล้วเมืองไทยเรานะ แบบกลืนเลยไม่ต้องเคี้ยวแบบกลืนเลยกลืนเลย มันน่าคิดมากนะเวลานี้เพื่อนบ้านโดนแล้วนะ โดนอย่างที่ว่านี่ โดนอย่างกลืนเงียบเลย ยึดตุ๊บยึดตุ๊บเลย มีกำลังให้พิจารณากันจนถึงที่สุดเลยสูงสุดละ กำลังพิจารณา นำเรื่องเข้า ต้นเหตุก็ไปจากเรานี่นะ บอนปากบิณฑบาตชาวบ้านบิณฑบาตลูกศิษย์ลูกหามาช่วยชาติ เรื่องมันก็เลยไปเข้าไปใหญ่แล้วอีก เมื่อมันไม่มีทางช่วย มีทางเดียวจะมีเราคิดแล้ว เพียงลำพังรัฐบาลที่จะมาช่วยนี่เงินมันเป็นแสนล้านโถ ทางที่ว่าแสนล้านกว่า ดอกเบี้ยมันออกเดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้ว ตั้งแต่ค่าให้ดอกเบี้ยเขาก็จะไม่พอกับ สำหรับประเทศไทยเราไหนจะมีปัญญาไป ช่วยถึงแต่ ถึงแสนล้านมันคิดดูสินะถ้าไม่ทั้งประเทศเราช่วยกันแล้วไปไม่ไหวจริงๆนะ ไม่มีความเสียหายอะไรแล้วพิจารณาแล้วเรื่องความเสียหาย กับประเทศชาตินี้ไม่มีมีแต่ความทำประเทศชาติให้มีความแน่นหนามั่นคง ช่วยตัวเองได้ในการต่อไปเป็นลำดับตั้งแต่บัดนี้ต่อไปเนื่องจากที่พวกเราทั้งหลายต่างคนต่างช่วยเหลือกัน ประเทศชาตินี้มันใหญ่โตมาก ใครผู้ใดจะอยู่ได้ ต่างคนต่าง อยู่ได้เพราะประเทศชาตินี่ ไม่ใช่อยู่ได้เพราะอะไรนี่นะหลักนี่เป็นหลักใหญ่มากทีเดียว แล้วนวิตกวิจารณ์เพราะท่านถึงได้ปรารภออกมาจนกระทั่งเขาออกหนังสือพิมพ์ลั่นไปหมดนะลั่นก็ลั่นไปเถอะว่าเราได้พูดอะไรแล้วเป็นไม่ถอยแล้วนี่ว่าได้พิจารณาแล้วถึงพูดไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้าหน้า เราช่วยบ้านเมืองเราก็ช่วยเต็มกำลังอย่างนี้นั่นเขามาทุกด้านทุกทางอย่างที่เห็นนี่ มันช่วยไม่ไหวที่เราคนเดียวช่วยไม่ไหวนี่เรื่องประเทศชาติ ทั้งชาติด้วย แล้วจะรุนบ่อยเขามีอย่างเหรอนี่มันน่าคิดเลย คนหนึ่งช่วยแทบล้มแทบตายแล้วก็มาปืนต่อหน้าต่อตาเห็นนี่มัน เป็นไปได้หรือที่เรามันก็อากเลือดตายนะเนาะ เพราะฉะนั้นจะให้พากันเตรียมพร้อมไว้นะหากว่าเรื่องเรามียังไงก็จะค่อยที่ มันจะค่อย อะไรออกมากำลังเริ่มเข้าปรึกษาปรารภกันจะเป็นยังไงผู้ใหญ่จะเห็นยังไง แต่สำหรับเรานี่ตั้งชาติเป็นหลักใหญ่เลยละเราไม่ตั้งอะไรละ ใครก็ตามจะอยู่ได้เพราะชาติ ถ้าชาติจมไปแล้วไม่มีอะไรอยู่ได้ สูงขนาดไหนต่ำขนาดไหนก็จมไปด้วยกัน ถ้าชาติอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้แล้วเมืองไทยเรา เนี่ยเราเอาชาติออกเป็นที่ตั้งเลย เรียกว่าชาติเป็นใหญ่ว่างั้นเลย ถ้าลงชาติล่มจมอะไรไม่มีเหลือ ไปด้วยกันหมดเลยเพราะรากแก้วอยู่ที่นี่ต้นลำอยู่ที่นี่ อยู่ที่ชาติเนี่ย เพราะงั้นเราจึง มีตกวิจารณ์มากมันเกี่ยวกับชาติบ้านเมืองเรา มันต้องรีบรีบรีบแล้วรีบพิจารณาไม่พิจารณาไม่ได้นะว่ะ เวลากำลังเงียบๆอยู่เนี่ยให้พิจารณาเนี่ยนะให้มันมาเงียบนะว่ะ ไม่มาแบบกระโตกกระตากอะไรนะมาแบบเงียบเลย เราบอกพูดอะไรไม่ได้ด้วยกลืนพร้อมไปด้วยไม่ต้องเคี้ยว เนี่ยสงครามเขาเรียกสงครามเศรษฐกิจ สงครามเงียบมันแบบสงครามฆ่ากันตูมตามตามมันดังไปหมดสงครามมันนี่ไม่ดังนะปุ๊บกลืนปุ๊บกลืนปุ๊บเลย ไปอย่างนั้น วิตกมากอยู่เรา แล้วต่างคนต้องตั้งให้เป็นเนื้อเป็นหนังของชาติจริงๆอย่ามาเป็นเนื้อเอาชาติมาเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเอง ให้ต่างคนต่าง เป็นเลือดเนื้อของชาติทุกคนทุกคนทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องความสุจริตนี่เป็นของสำคัญมากนะ ความสุจริต ทุจริตเป็นเรื่องสำคัญมากทีเดียว นี่แหละอันที่ทำลายประเทศชาติบ้านเมืองอยู่ทุกวันนี่คือตัวนี้เองไม่ใช่ตัวไหนนะชี้ได้เลย ตัวทำลายชาติบ้านเมืองอยู่เวลานี้ เพราะเอาชาติบ้านเมืองมาเป็นเนื้อหนังของตัวเองผู้เดียวนี่ ชาติบ้านเมืองทั้งชาติเอามาเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเองผู้เดียวนี่มันใช้ได้หรือ มันเป็นไปได้เลยแต่มันก็เห็นมันก็เป็นกันอยู่อย่างนั้นเพราะงั้นมันถึงจะจมเมื่อมันกินกันมากๆกินเขามากๆเอา ชาติบ้านเมืองเข้ามากลืนเป็นเนื้อเป็นหนังตัวเองเข้ามากๆแล้ว บ้านเมืองจะอยู่ได้ยังไงมันก็ต้องจมเลยถ้าจมแล้วเอาผู้ที่เอามากลืนนี่มันก็จมไปด้วยกัน ไม่มีใครเจริญได้หรอกถ้าลงชาติบ้านเมืองจมแล้วต้องจมหมด มหาเศรษฐีก็เถอะจมไปด้วยกันหมด ไม่มีอะไรเหลือหรอกเพราะงั้นชาติบ้านเมืองจึงสมควรอย่างยิ่งที่เราจะเทิดทูนต่างคนต่างตั้งเนื้อตั้งตัวให้เป็นคนของชาติจริงๆเป็นเนื้อเป็นหนังของชาติอย่าเอาชาติมาเป็นเนื้อเป็นหนังของตัวเอง ชาติจะอยู่ได้ ถ้าพูดไปก็ ไม่กี่วันก็ได้ยินข่าวมาแล้ว ข่าวปืนอ่ะ เพื่อนบ้านอ่ะ ถูกโดนอย่างว่านี้ปืนปั๊บปืนปั๊บ หยุดปุ๊บหยุดปุ๊บเลย กระดุกกระดิกไม่ได้ นี่แหละที่เราสงครามเงียบสงครามอย่างนี้ นี่เมืองไทยเราจะว่าวิตกวิจารณ์ที่เวลาเงียบๆอยู่นี่ให้รีบตื่นเนื้อตื่นตัวนะไม่ตื่นไม่ได้นะว่ะ เราเรื่องวิตกมากจริงๆเราไม่ใช่ธรรมดา อย่างที่ช่วยโลกกันล่ะมีเท่าไรช่วยหมด ไม่ให้มีเหลือติดตัวเลย ช่วยแม้จะยังเหลืออยู่ก็เหลือเพื่อช่วยไม่ได้เหลือเพื่อเก็บเหลือเพื่อช่วยแยกไว้น้นแยกนี่แยกนั่นนี่ เอาไว้เผื่อทางนู้นเผื่อทางนี้เผื่อไว้เก็บไว้นี่นะเก็บไว้เผื่อนั่นเผื่อนี่ ไม่ได้เก็บไว้เพื่อเก็บว่างั้นเถอะนะ เราเก็บไว้เพื่อ ช่วย ก็จังมานี่แหละมาทางโน้นมาทางนี้ก็มาปีนี้แปลกๆซะด้วยนะ โรงพยาบาลเราติดหนี้ติดสินพลุงพลังงบประมาณไม่ได้เนี่ยที่ เข้ามาเราช่วยหนี้สินน้อยเมื่อไหร่ก็เป็นล้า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 นนู่นน้อยเมื่อไหร่ เฉพาะหนี้สินนะค่าเครื่องมือแพทย์ก็ช่วยมาเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว เวลานี้ ก็ย้อนกลับก็มาโดนเอาที่ว่าติดหนี้ โรงพยาบาลติดหนี้ รัฐบาลไม่มีงบประมาณให้ แล้วติดหนี้ไม่ใช่ติดน้อยๆซะด้วยนะเป็นล้านๆหน่อยแต่ละโรงละโรง มีอะไรช่วยมาโดยลำดับ ก็อย่างที่โคราชพูดตะกี้นี้มันก็เข้าแบบเดียวกัน เงินเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านแล้วเอาเครื่องมือเข้ามาแล้วเขาจะยึดนี่ก็อย่างนั้นแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันเราพอได้ยินที่ไหนโอ้อันนี้รู้สึกว่าร้อนกว่าทุกอย่างนะเครื่องมือแพทย์ธรรมดาที่ ช่วยเหลือกันเขามาขอธรรมดาแล้วก็ ไม่ค่อยหนักแน่น นักในหัวใจคือไม่ค่อยมาโดนเอาเจ็บๆเพราะว่าติดหนี้นี่โดนเจ็บมาก เราต้องช่วยทันทีพอช่วยได้ช่วยทันที เมื่อวานนี้ก็ไปดูตึกเขากำลังเริ่มแล้ว ขึ้นเสาแล้ว ทางโน้นก็ขอมาหลายอย่างเมื่อวานเนี่ย เครื่องมือแพทย์ที่ว่าเป็นความจำเป็นอยู่นั้นไม่ทราบว่ากี่รายเราให้หมดเลยนะ เมื่อวานเนี่ยให้เครื่องมือแพทย์อีกหมดเลยให้แต่ก่อนก็ให้แล้วโรงนี้นะ ให้แต่ก่อนก็ให้แล้วที่ต่อนั้นมาก็สร้างตึก อันนี้ก็ขอเครื่องมืออีก รายการเต็มหน้ากระดาษเราให้หมดเลยนะ จากนั้นก็จะขอแอมบูเลนซ์เดี๋ยวว่ามันก็ตายแล้วหลวงตาบัวมันไม่ใช่เศรษฐีนะเราก็ว่างั้นแหละ ออกปากโป้เลยนะวันนี้หลวงตาบัวมันไม่ใช่เศรษฐีนี่นะ วันเดียว4 ราย 5 ราย5 รายไม่ทราบว่ากี่รายการเต็มโรงพยาบาลเลยแย่ไม่ไหวว่าพักไว้ก่อนรถแอมบูเลนซ์ละพักไว้ก่อนเราบอก ให้ค่อยพิจารณาไปนี่นะเมื่อสมควรเมื่อไรเราพร้อมที่จะให้อยู่แล้วเราบอกงั้น แต่เพียงว่ายังไม่พร้อมในสิ่งที่จะมาสนับสนุนให้ได้ให้เท่านั้นเองว่าเราว่าอย่างนี้ ก็จากนี้แล้ว วันนี้ก็จะไป ส่องดาวในหุบเขา เอาของไปลงส่องดาวเพราะนานแล้วตั้งแต่ เอาไปให้ตั้งแต่ก่อนไปกรุงเทพกลับมาจากกรุงเทพมาก็ที่5 ที่ 6 วันนี้แล้ว ไปลงนั้นลงนี่ยังไม่ครบเลย ไปไม่ใช่เพียงเอาของไปให้เฉยๆนะไปแล้วยังต้องอะไรขาดเขินก็อย่างที่ว่านี่แหละอย่างเมื่อวานเนี่ย ไปแล้วรายการ เครื่องมือแพทย์มีเท่าไหร่ขอมาให้หมดเลยก็อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ไปให้เฉยๆ เรายังมีรายให้เป็นพิเศษอีก ต่างคนต่างเตรียมไว้เตรียมเพื่อชาติของเรา เราทุกคนเป็นคนของชาติทั้งนั้นให้เตรียมไว้ เอาว่าเรื่องราวมันออกมาเมื่อไหร่ อย่างไรเราก็ค่อยพิจารณาตามเรื่องราวเวลานี้กำลังเข้าจุดใหญ่ มาพิจารณากัน สำหรับหลวงตาบัวนี่บอกไว้แล้วว่าอย่างน้อย ให้1 ล้านทันทีเลยนี่ว่าเป็นอย่างน้อยแล้วเนี่ยตั้งพื้นฐานไว้แล้วว่า1 ล้านทันทีเลยให้1 ล้านเลยทันที นี่เป็นตั้งพื้นฐานไว้ อาจสูงกว่านั้นแต่นี่เป็นพื้นฐานเฉยที่ตั้งไว้นี่ไม่หลุดสตางค์นึงก็ไม่หลุด1 ล้านแล้วว่างั้น เราตั้งไว้แล้ว1 ล้านสำหรับวัดนี้ มีหามาให้ได้เงิน1 ล้านเนี่ย คิดว่าจะมากกว่านั้นเวลาเรื่องราวเป็นไปจริงๆแล้วคิดว่าจะมากกว่านั้น <coughs> ยะถาวาริวหา อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละที่จะเตรียมไปเดี๋ยวหมอ มาก็ ติดต่อกับหมออีกสักก่อน หมอคงมาถึงอ่ะ ก็กำลังจะ9 โมงแล้ว ที่เรากล้าพูดจนกระทั่งถึงได้ออกหนังสือพิมพ์นี่ เราเชื่อเรา ก่อนคนอื่นที่จะมาเชื่อเราเราเชื่อเรา 100% แล้วเพราะฉะนั้นเราถึงกล้าพูดทุกอย่างสละได้เลย จะเอาชื่อเราไปลงแล้วเอาลงเลยเราบอกนี่เลย เวลานี้เราพร้อมแล้วเพื่อชาติเราว่าอย่างนี้